โอเคสวัสดีครับ ผม Maker Chok นะครับ วันนี้ จะมา อธิบายนะครับวิธีการ reset ตัว AP Mode นะครับ Reset Access Point Mode ให้กลับเป็น AP Mode หรือ Reset บางคนไปเซตบลูทูธแล้วหาไม่เจอบอร์ดหาไม่เจออะไรเงี้ยนะครับ ก็วิธีการแก้นะครับ ก็จะมีการใช้ command พวกนี้นะครับ ซึ่งผมคัด command มาแล้วนะครับ ก็หลักๆก็เป็น command reset เปลี่ยนชื่อบลูทูธนะครับ อันนี้เป็นโหมด station mode อันนี้เป็น AP mode เปลี่ยน SSID เปลี่ยน your password นะครับ แล้วก็เป็นโหมดต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ general password แล้วก็ตัว key ID เนาะ เป็น IP มันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีบอร์ดก่อนนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ www Easybuilds นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ หาซื้อได้นะครับในเว็บนี้หรือว่าใน Facebook Easybuilds ก็เช่นเดียวกัน หรือว่าจะทักเข้ามาในนี้ก็ได้นะครับอ่ะต่อมานะครับ เรามาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับก็คือ USB Type B นะครับ ที่เสียบกับบอร์ดตรงนี้ได้นะครับ บริเวณตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับสำหรับใครยังไม่มี driver นะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลด driver ได้ก่อนนะครับ โดย driver เนี่ยก็คือเป็น FTD นะครับ232 driver นะครับ ก็เข้ามาตรง driver นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้ามาแล้วก็ทำการติดตั้งเนาะ เสร็จปั๊บนะครับทำการเช็คก่อนนะครับว่าตัว USB ที่เราหาเจอเนี่ยมันอยู่ที่คอมที่เท่าไหร่นะครับ ก็อย่างของผมนี่คอม 38 เนาะ คราวนี้นะครับ โดยปกติก็จะใช้ได้ทั้ง PuTTY แล้วก็ Arduino นะครับ วันนี้หลายๆ คนคงมี Arduino หรือว่าไปหาดาวน์โหลดก็ได้นะครับ เพราะ PuTTY มันใช้ command ยากเนาะ ก็หลายๆ คนจะงงก็ใช้ Arduino แล้วกันนะครับ รอบนี้ เราเปิด Arduino ขึ้นมานะครับ แล้วก็เคลียร์เป็นหน้าเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมเคลียร์เป็นหน้าเปล่าก่อนนะครับ เรียบร้อยเสร็จปั๊บไปเลือก COM port 38 นี้นะครับ เสร็จปั๊บก็เลือกทำการเปิด Serial Monitor นะครับ baud rate ที่ใช้ก็คือ 115200 เนาะ ทำการกด Reset มา 1 รอบนะครับ จะเห็นว่าณตอนนี้นะครับของผมเนี่ยมันเป็น แบบ Station นะครับ เพราะว่าผม fix IP ไว้ด้วยเนาะที่เห็นนะครับ ก็เราจะทำการเปลี่ยนเนาะเพราะว่าถ้าเราหาไม่เจอเนี่ยแต่ USB จะใช้งานได้นะครับ ก็สามารถทำการเปลี่ยน config ต่างๆ โดยการใส่ command ลงไปบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับก็อย่างของผมจะเปลี่ยนเป็น AP mode หรือ Access Point Mode นะครับ ก็ copy นะครับ ต้องระวังเนาะอย่า copy space ไปด้วยนะครับ copy แล้วก็ทำการ ไป paste นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ก็จะเห็นคำว่าโอเคเกิดขึ้นเนาะนะครับ มี 2 อย่างนะครับ หลังจากนั้นก็คือกด reset board นะครับทีนึงนะครับ ก็จะมีการปล่อย IP ออกมาแล้วเห็นไหมครับ คราวนี้เขาจะปล่อยเป็น access point mode นะครับ เป็น IP 192.168.4.1 นะครับ ก็จะทำการใช้งานได้เหมือนใน access point mode ธรรมดาแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็จะมีชื่อ GRBL ESP กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเราจะกลับเป็น station mode นะครับ ก็สามารถกลับได้นะครับ ก็ copy station mode มานะครับ แล้วก็ control P แล้วก็ปุ๊บมันจะโอเคนะครับ แล้วก็ทำการกด reset ทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ของผมก็ที่ผมทำการ config ไว้นะครับ เป็น fix IP เนี่ยก็จะมาแล้วเช่นกันนะครับ ถ้าใครเป็นบลูทูธเราต้องการกลับไปแก้นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือใช้2 command นี้หลักๆเนาะ แล้วก็สามารถ reset โดยไม่ได้กด reset ก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ากล่อง control อยู่ไกลเนาะ หรือว่าอยู่ในตู้นะครับ ก็ทำการกด reset โดยใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ เอา command reset มานะครับ มันก็จะทำการ reset ให้เรานะครับ โอเค นี่คือวิธีการทำงานวิธีการ reset นะครับในกลับสู่ AP mode เพื่อจะให้เราสามารถตรวจสอบแก้ไขหรือว่าทำสิ่งต่างๆ นานาได้นะครับเนี่ยกับ AP mode นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดใน AP mode ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะโอเค ตอนนี้มาแล้วนะครับ ผมกด connect รหัสตัวนี้ก็เป็น 192.168.0.1 เนาะนะครับ ก็ดูซิว่าจะติดไหมเดี๋ยวผมขอ reset Wi-Fi ทีหนึ่งก่อนมาแล้วนะครับ กด connect เข้าไปนะครับ มาแล้วนะครับ เข้าได้แล้วนะครับคราวนี้เราก็จะสามารถปรับแต่งได้เหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับใครที่ไปตั้ง Station Mode แล้ว IP มันชนเนาะแล้วยังนึกไม่ออกว่าจะแก้ยังไงนะครับ ก็วิธีแก้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กลับมาตั้ง Access Point Mode หรือว่า Client Station ได้หมดเลยนะครับ หรือจะมาเปลี่ยน IP config ตรงนี้ใหม่ หรือจะกลับมาเปลี่ยนเป็น DHCP เหมือนเดิม ก็ได้หมดนะครับอันนี้ผมจะกลับมาเป็นStation Mode เหมือนเดิมไอ้ Client Mode เหมือนเดิมนะครับก็เซตปั๊บผมทำการกด Reset Board นะครับ แล้วก็ Connect Wi-Fi ผมใหม่แล้วนะครับ Wi-Fi เดิมผมนี้นะครับ ปิดไปเลยนะครับปิดลงไป ปิดลงไปนะครับเดี๋ยวผมกด Reset ทีนึงนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ตัวนี่ Connect ผมนี่กลายเป็น Client Station Mode แล้วนะครับ แล้วก็ IP ที่ผม config ไว้จากตอนแรกเนาะจะเป็น config นี้นะครับ ถ้าเป็น AP นะ ถ้าเป็น AP ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะปล่อย IP ของมันขึ้นมานะครับ คราวนี้ผมก็เข้า IP ผมตรงๆได้เลยนะครับ ที่ผม fix ไว้เนาะ เนี่ยลองไปเช็คดูนะครับ เข้าไปกดปล่อยโจ๊ะ enter นะครับ มาไหมมาไหมนะครับ ช่วงแรกมันจะช้านิดนึงนะครับ มันมาไหม นะครับ มาไหมวะ มาแล้วนะครับ อ้าว ไม่มา มาแล้วนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ มี error connect ออกมาแล้วนะครับ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือวิธีการ reset นะครับ ตัว AP นะครับ หรือว่า Bluetooth ที่หาไม่เจอเนาะสำหรับตัว command ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ Maker Chok นะครับ แล้วก็ใช้บอร์ดของ Easybuilds อยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกดติดตาม Maker Chok ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ รับชมบทความดีๆนะครับ ข้อความดีๆวิดีโอดีๆ ที่เราจะนำมาเสนอกันนะครับ แล้วก็รวมถึง โปรเจกต์อื่นๆ ที่จะมีต่อในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ